วันนี้นะคะทุกคนจะพาทุกคนไปทัวร์สต็อกรถเข้าใหม่อีกแล้วค่ะ ช่วงนี้รถเข้าใหม่แน่นมากๆเลยส่งท้ายปีกันเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปซื้อรถช่วงนี้ก็จะมีข้อดีนะทุกคนนะ ยังได้ดอกเบี้ยเดิมในปีนี้อยู่ปีหน้าดอกเบี้ยขึ้นนะคะ ทุกๆแบงก์เลยเงื่อนไขปรับขึ้นความยากเกิดขึ้นมาเพียบเลยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาดูสต็อกรถเข้าใหม่เหมือนเดิมค่ะคันแรกเลยนะคะ MG ZS EV นะคะโฉมปี 2019 นะคะคันนี้นะคะก็เป็นรถไฟฟ้าแท้ 100% นะคะ เลขไมล์นะคะคันนี้ก็อยู่ที่น่าจะรู้สึกว่าประมาณหลักแสนนิดๆนะคะทุกคนแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันก็จะมีwarranty แบตเตอรี่นะคะที่มัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางอยู่นะคะคันนี้เนาะเผื่อใครอยากได้รถไฟฟ้าผ่อน 8-9 พันถัดมาน้องลูกรักคันนี้นะคะ เห็นในคลิปไหมทุกคนแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่ามาปุ๊บหมดปั๊บมีแต่รถไม่มีตัวจริงนะคะ เพราะว่ามาแล้วหมดเลยตัวนี้เป็นตัว MG5 1.5D ปี 2022 นะ ตัวนี้พิเศษเลยทุกคนจะได้ชุดแต่ง sporty รอบคันแม้ว่าจะเป็นตัว D ก็ตามนะคะ ยังได้ตัว sporty รอบคันไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูข้างในเนาะไม่ได้ล็อกอ่ะไปดู ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว D เนาะพอเป็นตัว D ก็จะมีฟังก์ชันกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว C เนี่ยจะไม่มีกล้องถอยให้เนาะแต่อันนี้เป็นตัว D นะคะ ก็จะมีกล้องถอยมาให้นะ นี่แบบนี้เลยทุกคนคือแบบรถใหม่มากๆที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์8,000 กว่าโลนะคะ กุญแจครบ 2 ดอกนะคะ เข้าศูนย์มาให้แล้วรอบหนึ่งที่รอบเลขไมล์ประมาณ 7,000 โลนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไป คือครบเลยนะสำหรับน้อง MG5 คันนี้นะคะ ถัดมาค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว Nissan Kicks ค่ะ เป็นตัว e-power เป็นเทคโนโลยี e-power นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัว Kicks e-power นะคะ ก็ข้างในจะเป็นแบบนี้เลย คันนี้ออกห้าง 1,49,000 วันนี้ปี 20 มือ 2 รถ 3 ปีเลขไมล์17,000 ราคา 577,000 บาท บอกเลยว่าราคาโคตรดีนะสำหรับเจ้าคลิกคันนี้นะคะ ได้เป็น crossover นะ ยังไม่เชิง SUV นะคะ ได้เป็น crossover นะคะ ขนาดไซส์ก็กำลังพอดีนะคะ จริงๆก็ พอๆกับตัว Toyota Cross เลย แต่ว่า Cross เนี่ยอาจจะดูเล็กกว่าด้วยซ้ำบางทีไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ได้เป็น crossover สีแดงแบบนี้ปี 2020 นะคะ ตัว 1.2 VL นะคะ เทคโนโลยี e-power จากเครื่องยนต์สันดาปของ Nissan Kicks นะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ก็สามารถทักกันมาได้ ถัดมาค่ะอีกหนึ่งคัน โห นานๆทีจะเจอในเต็นท์เรานะคะ Honda City 1.0 Turbo นะคะ ได้เป็นตัว SV ค่ะ หรือว่าตัวรองท็อป ออกป้ายแดงน่าจะได้จากประมาณ 670,000 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ใครมาจากคลิปนี้นะคะ เอาไปเลยราคาเบื้องต้นอยู่ที่ 400,000 นะคะ 400,000 กว่าบาทนะ แต่ว่ามีส่วนลดพิเศษแน่นอนสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้นะคะ พอเป็นตัว SV เนี่ยก็จะมาพร้อมกับจอแล้วก็กล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมากนักนะคะ ก็ขับไปได้เลยนะคะ เลขไมล์60,000 โลนะคะ คันนี้มี book service ให้ด้วยนะคะเจ้าของเก่าเข้าสู่บริการมาเหมือนกันนะคะ เป็นไงทุกคน แค่4คันที่เข้ามาใหม่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าร้องว้าวทุกคันแล้วนะ มีความเป็นเอกลักษณ์มาก ไม่ว่าจะเป็น ZSEV นะคะ MG 5D นะคะ Nissan Kicks e-Power นะคะ เลขไมล์ 17,000 นะทุกคนปี 2020 Honda City 1.0 Turbo SV นะคะ ปี 2021 ใครชอบคันไหนรักคันไหนอยากได้คันไหนนะคะ สามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะแต่ต้องบอกเลยว่าทุกคันสวยมากในล็อตนี้กล้าพูดเลยรถเดิมทั้งหมดเลยนะคะทุกคันนะทุกคนคือแบบสวยจริงๆนะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับโบได้นะคะ ติดตามมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะ สวยทุกคันเลยอะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ